สวัสดีจ้า หล่าสาวกาฬสินธุ์ดินดำนำซุมแรงไดโนเสาร์มื้อนี้หล่าจะมาอ่างบักนาวจ้า เบิงเบิงเบิงคนจีนเขียนราคามาให้เรียบร้อยเลย <laughs> มาอ่างบักนาวจ้าหล่าฝากคนจีนซื้อบักนาวจากเถาเปามาให้หล่า หลาน หล่าแบบบ่มีบักนาวกินละแม่จ้าจะ4 เดือนละหลายังบ่ทันได้กลับเมืองไทยอยู่ปกติหลา3 เดือนจะกลับเมืองไทยเทื่อนึงเนาะจ้าเนาะ กลับไปบัดใดหลาก็จะต้องแบบเอาบักนาวแม่จ้าเอาบักนาวเป็นลูกๆนี่มาบีบใส่ขวด บีบใส่ขวดแล้วก็ อันแพ็คใส่ในกระเป๋าเดินทางมาเนาะจ้าเนาะพอมาฮอดประเทศจีนหลาก็สิแบบซอยซอยซอยแบ่งใส่ถุงแม่จ้าถุงแบบประมาณว่าอันสันสีใส่ก็หยิบมาเทื่อละถุงเทื่อละถุงจังซี่แม่จ้านั่นแหละหลาก็ซอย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 ใส่อันแต่ละถุงแต่ละถุงแล้วก็ยัดใส่ช่องฟิตก็อยู่ได้แบบโดนอยู่ได้จ้า3 เดือนได้อยู่ ลาจะกะแบบให้มันได้อยู่3 เดือนแต่ว่าเที่ยวนี้มันมีเหตุจำเป็นเนาะไวรัสโควิดบ่สามารถที่แบบจะกลับเมืองไทยได้ณตอนนี้ ก็เลยให้คนจีนซอยซื้อในเถาเปาให้แม่จ้า อันบางคนก็ถามว่าเอ้าเป็นหยังเจ้าคือบ่เอามาเป็นลูกโลดอยากจะบอกว่าสินค้าตัวนี้เป็นของต้องห้ามจ้าประเทศจีนบ่ให้เอาเข้าในประเทศจ้านั่นแหละจ้า ก็มาเบิ่งนะจ้าเนาะบักนาวเฮา บักนาวเฮา <laughs> คนจีนบ่ฮู้จักบักนาวแบบนี้เด้อจ้าจะบอกให้คนจีนน่ะเขาเจ้าจะฮู้จักบักนาวแบบอันเป็นหน่วยใหญ่ๆลูกเหลืองๆอันแม่จ้าที่แบบเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดเป็นน้ำมะนาวคั้นน่ะลักษณะจังซั่นน่ะ ละการเขาเจ้าจะฮู้จักเป็นแบบบักนาวหน่วยเหลืองๆที่แบบหั่นเป็นแว่นเป็นแว่นเป็นแว่นที่แบบเอาไปประดับประดาอยู่ในแก้วน้ำผลไม้นั่นแม่จ้านั่นแหละคนจีนเขาเจ้าจะฮู้แบบนั้นแบบเนี้ยเขาเจ้าบ่ฮู้บักนาวใส่ส้มตำบ้านเฮานี่เขาเจ้าจะบ่ค่อยฮู้มันมีหน่อยแม่จ้าประเทศเขาเจ้ามันมีหน่อยบักนาวแบบนี้ บักนาวที่หลาให้คนจีนสั่งมานี่เนาะจ้ะเนาะหลาสั่งมาทั้งเบิด3จิง3จิงก็คือ1จิงก็คือครึ่งกิโล3จิงก็คือกิโลครึ่งเพิ่นขายอันครึ่งกิโล 13.6 หยวน 13.6 หยวนสันตีเป็นเงินไทยกับประมาณครึ่งโล60 บาทเนาะจ้ะเนาะหลาสั่งมาโลครึ่งโลครึ่งก็180 บาทบ้านเฮาอ่ะมานับเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าโลครึ่งนี่มันจะมีบักนาวจักลูกเดี๋ยวหลาเอาตะกร้ามาวางแป๊บหนึ่ง นี่เนาะจ้ะเนาะ อ่ะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 เบิดละจ้าโบเบโบเบแล้วโบเบโบเบแล้ว มีอยู่36ลูก36ลูก180บาท180หาร36 180หาร36ตกลูกละ5บาทเนาะจ้ะเนาะ5บาท มันถูกหรือมันแพงกว่าเมืองไทยบ้านเฮาเนาะบัดที่นี่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> สันแม่นอยู่บ้านเนาะโอ้ยอยู่หลังบ้านหลาบักหลายนึงปลูกต้นเดียวกินได้โอ้ย กินจนแบบกินทิมๆมันแม่จ้าลักษณะนั้นบ่ต้องซื้อ นั่นแหละแต่ว่ามาอยู่นี่เนาะคือว่านั่นแหละลูกละ5บาทจ้าลูกละ5บาท <laughs> นี่แหละจ้าชีวิตต่างแดนของหล่าจ้า กะบ่มีหยังเนาะจ้าเนาะมาเล่าเรื่องบักนาวสู่ฟังเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่มารับชมรับฟังนำกันจ้าฝากเป็นกำลังใจให้หลานเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้กันและกันไปตลอดตลอดตลอดจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย